ในการสร้างแพ็กเกจพิเศษ ร้านค้าสามารถสร้างด้วยตนเองได้ โดยไปที่บทบาทมุมมองหน้าร้านค้า จากนั้นไปที่ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์หรือ 3 ขีดเมนูบาร์ ไปที่เมนูสร้างแพ็กเกจพิเศษ แพ็กเกจที่ถูกสร้างแล้วจะแสดงผลทางด้านล่าง โดยสามารถดูรายละเอียดและรูปภาพ รวมถึงการใช้งาน รายชื่อลูกค้าที่มีการซื้อแพ็กเกจพิเศษ หรือได้รับแพ็กเกจพิเศษนี้ไปแล้ว ในการสร้างแพ็กเกจพิเศษใหม่ ให้ไปที่ปุ่มสร้างแพ็กเกจพิเศษ ในการสร้างแพ็กเกจพิเศษ สามารถระบุชื่อ รายละเอียด จำนวนแพ็กเกจพิเศษทั้งหมดที่มีการมอบให้ จำนวนที่ซื้อได้ต่อคน และจำนวนที่ซื้อได้ต่อวันต่อคน จำนวนครั้งที่ใช้ สามารถกำหนดได้ตั้งแต่ 1 ครั้งขึ้นไป คะแนนที่ได้รับจากการซื้อแพ็กเกจพิเศษ ราคาปกติ ราคาโปรโมชั่น วันที่เริ่มต้นการขาย วันที่สิ้นสุดการขาย โดยหากแพ็กเกจพิเศษนี้ไม่ได้ทำการวางขาย สามารถตั้งให้เป็นการมอบแพ็กเกจแบบลับๆ หรือทำเป็นโปรโมชั่นลับๆ เพื่อมอบให้ลูกค้ารายคน สามารถกำหนดวันที่สิ้นสุดณตั้งแต่วันที่สร้างได้เลย วันที่เริ่มใช้ได้ และวันที่สิ้นสุดการใช้งานของแพ็กเกจ รูปภาพแพ็กเกจพิเศษ รองรับนามสกุล JPEG และ PNG จำกัดขนาดไม่เกิน 1 เมก และขนาดไฟล์อยู่ที่ 700 คูณ 500 พิกเซล ลำดับจะเป็น 1 เสมอในการสร้างใหม่ สามารถแก้ไขโดยการสร้างให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นกลับมาแก้ไขแพ็กเกจพิเศษอีกครั้ง เปิดและปิดการใช้งาน สามารถใส่ลงถังขยะได้เมื่อไม่ต้องการใช้งานอีกแล้ว บันทึกการสร้างแพ็กเกจพิเศษ แพ็กเกจพิเศษทั้งหมดที่ถูกสร้าง และถูกการนำแสดงวางขาย จะแสดงผลที่ปุ่มเมนูแพ็กเกจพิเศษ โดยสามารถที่จะไล่ดูแพ็กเกจที่มีการสร้างขึ้นทั้งหมดได้ที่นี่ ในการมอบแพ็กเกจพิเศษให้กับลูกค้า สามารถทำได้ 2 รูปแบบ 1. เกิดจากการวางขายแพ็กเกจพิเศษ โดยลูกค้าสามารถเข้ามาดูแพ็กเกจที่มีวางขาย จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่สนใจ และเพิ่มลงในตะกร้า สามารถซื้อแพ็กเกจพิเศษได้ เหมือนกับซื้อสินค้าหรือบริการทั่วไปใน Funcrowd เมื่อออเดอร์ถูกยืนยันเรียบร้อย ลูกค้าสามารถใช้แพ็กเกจพิเศษของตนได้ โดยการไปที่ปุ่มเมนูแพ็กเกจพิเศษ แล้วไปที่แพ็กเกจของฉัน จะพบกับแพ็กเกจที่ตนเองมี และสามารถใช้ได้เลย วิธีการใช้แพ็กเกจสามารถทำได้ โดยการกดเข้าไปที่แพ็กเกจที่สนใจ จากนั้นกดใช้แพ็กเกจพิเศษแล้วกดยืนยัน รายละเอียดการกดใช้งานจะปรากฏขึ้น ซึ่งสามารถแคปรูปเพื่อโชว์เป็นหลักฐานให้กับพนักงานหรือผู้แนะนำ หรือสามารถตรวจสอบได้จากประวัติการใช้งาน อีกหนึ่งวิธีในการมอบแพ็กเกจพิเศษให้กับลูกค้าในแต่ละบุคคล สามารถไปที่ปุ่มเมนูจัดการสมาชิกรายการฝาก ค้นหาลูกค้าเป้าหมายจากชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ต้องการ กดที่จุด 3 จุดทำรายการ แล้วเลือกแพ็กเกจพิเศษ สามารถเพิ่มแพ็กเกจพิเศษได้ที่ปุ่มเพิ่มแพ็กเกจพิเศษ แล้วเลือกแพ็กเกจที่ต้องการ จากนั้นสามารถกำหนดวันที่เริ่ม และวันที่สิ้นสุดการใช้งานแพ็กเกจพิเศษได้ กดยืนยันเป็นการมอบแพ็กเกจพิเศษให้กับลูกค้าบุคคลนั้นๆ หรือเมื่อลูกค้าคนนั้นได้รับแพ็กเกจพิเศษแล้ว ซึ่งเกิดจากการซื้อแพ็กเกจพิเศษ และต้องการแก้ไข สามารถกดที่ปุ่มแก้ไขทำรายการ เพื่อแก้ไขจำนวนครั้ง วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุดได้ หรือหากต้องการลบแพ็กเกจพิเศษที่ลูกค้ามี สามารถกดที่รูปถังขยะได้ ในกรณีที่แพ็กเกจนี้ไม่เคยถูกใช้งานมาก่อนเท่านั้น สามารถตรวจสอบประวัติการใช้แพ็กเกจของลูกค้าท่านนี้ได้ โดยไปดูที่หัวข้อประวัติ จะมีสัญลักษณ์นาฬิกาปรากฏอยู่